สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการติดตั้งซอฟต์แวร์ Halcon เบื้องต้นแบบ Step by Step นะครับ โดยวิธีการติดตั้งเป็นอย่างไร แล้วก็มีรายละเอียดอย่างไร สามารถรับชมได้เลยครับ การที่เราจะเข้าใช้โปรแกรมของ Halcon ได้นั้นเนี่ย เราจะเป็นที่จะต้องมีตัว installation ครับ ซึ่งตัวตัว installation เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องไปดาวน์โหลดอย่างหน้าเว็บไซต์ของตัว AVTech เองครับ ก็คือ ในกรณีที่คนยังไม่ไม่รู้เว็บ AVTech ชื่อเว็บอะไรหรืออะไรเงี้ย ก็คือง่ายสุดเลยเนี่ยเราก็เราทำการเปิดเว็บเบราว์เซอร์เนาะ แล้วเราก็ search ใน Google เลยก็ได้ว่าพิมพ์คำว่า Halcon ซึ่งพอเราใช้ Search Engine ของ Halcon ไอของตัว Google เนี่ยครับเขาก็จะโชว์ <laughs> ก็คือมันก็สามารถ predict หาเนาะเราก็ทำการเลือกอาอาจจะหัวข้อล่างๆแล้วก็จะเป็นหัวข้อเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม วี เทค ดอท ซี โอ ดอท ที อาร์ com ครับครับเราก็คลิกเข้าไป The Power of Machine Vision ครับ แล้วก็หน้าที่เราก็จะมาถึงหน้าเว็บไซต์ของ AVTech ครับ เมื่อเราทำการเข้ามาในส่วนของ Halcon เว็บไซต์นะครับ ก็หน้าตอนแรกเริ่มเลยเนี่ย ถ้าในกรณีที่เรายังไม่ได้สมัครสมาชิกครับ คือการที่เราจะดาวน์โหลดได้ เราจำเป็นจะต้องสมัครสมาชิกก่อน ก็คืออขวาบนนะครับ ก็จะมีไอคอนก็คือ Customer Login ก็คือเราก็ล็อกอินเข้าไป แต่ซึ่งแน่นอนเราจำเป็นที่จะต้องอทำการ registration ก่อนนะครับ ก็คือถ้ายังไม่ได้มีการ registration เนี่ย ก็จำเป็นจะต้องมีการ registration ก่อนครับ หลังจากที่เราได้มีการ registration เรียบร้อยนะครับ ก็แน่นอนก็คือล็อกอินเข้าไป ก็เมื่อทำการล็อกอินเข้าไปเนี่ย ก็คือเขาจะในส่วนของ customer area เนี่ย ก็คือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดผลิตภัณฑ์ของตัวซอฟต์แวร์ AVTech ได้ ซึ่งณที่นี้ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ตัวนั่นก็คือ ก็ตัวจะมีตัว Halcon แล้วก็ตัว Merlin ครับ ก็คือซึ่งในวิดีโอนี้เราก็จะมาทำการดาวน์โหลดแล้วก็ installation step by step ของตัว Halcon ก็เราทำการคลิกที่ดาวน์โหลด Halcon ครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้านี้แล้วเนี่ย ก็คือเขาจะมีถามนะครับว่าเราต้องการที่จะดาวน์โหลดเวอร์ชันอะไร ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้เราโหลดเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะก็คือโดย product ของเขาก็จะมี สอง ตัวใหญ่ๆ ก็คือเป็นตัว Progress กับตัว Steady นะก็คือซึ่งถ้าณเบื้องต้นเนี่ยเรายังไม่ได้มีการซื้อ license อะไรเงี้ยผมก็แนะนำให้ทำการดาวน์โหลดตัวใดตัวหนึ่งครับ ก็ในที่วิดีโอนี้ผมจะดาวน์โหลดตัว สองสิบจุดศูนย์ห้า Progress นะครับ แล้วก็มาทำการเลือก Operation System ซึ่งในที่นี้ก็จะใช้ Windows นะครับ เมื่อเราทำการคลิกเลือก drop down list เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ด้านล่างเนี่ยเขาก็จะมีตัวดาวน์โหลดขึ้นมา ก็เขาก็จะแบ่งเป็น สอง หมวดหมู่ สอง ก้อนใหญ่ๆ ก็คือ อ่า System ที่รันบน หกสิบสี่ บิต แบบที่ไม่มี Deep Learning แล้วก็เป็นแบบ Full Version นะครับ ในหน้าที่เนี้ยก็คือจะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวก็คือจะมี Full Version แล้วก็จะมีตัว Runtime ซึ่งในผมจะอธิบายในส่วนของตัว Full Version กับตัว Runtime ในนัด วิดีโอถัดไปเนาะก็ซึ่งแน่นอนเราก็ทำการดาวน์โหลดตัว Full Version ครับก็คือสองกิกะไบต์โดยประมาณ แล้วก็คือกดดาวน์โหลด ซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรในการดาวน์โหลด ในที่นี้ก็คือเราอาจจะเห็นตัวที่เขาจะแยกออกไปเป็นก็คือเป็นตัวของ Full Version แล้วก็เป็นตัวของ Runtime นะครับ มันก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น Deep Learning ครับ ก็มีตัว Deep Learning ที่เป็น Call กับ Deep Learning ที่เป็น Data คือพอดีว่าเนื่องจากว่าในกรณีที่บาง Customer หรือลูกค้าบางคนเน่ยเขาไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ Deep Learning Feature เนี่ย ก็ในสมัยก่อนเขาจะ add up สองตัวเนี้ยเข้าไปกับตัว Full Version แล้วก็ตัว Runtime ซึ่งทำให้ไฟล์ค่อนข้างที่จะใหญ่ เขาก็เลยทำการแยกออกมาเป็นไฟล์ย่อยๆ อีก สอง ไฟล์ ก็ในที่นี้ก็คือถ้าในกรณีที่เรามีการหรือมีความต้องการที่จะใช้ตัว Deep Learning Feature ก็คือเราจำเป็นจะต้องดาวน์โหลด สอง ตัวนี้ เข้าไปเข้ามาบนตัวเครื่องเราแล้วก็ installation เนาะครับ ครับหลังจากที่เรามีการดาวน์โหลดไฟล์ installation ของ Halcon ไปที่เรียบร้อยเรียบร้อยเนี่ยก็เราก็ลองทำการที่จะขั้นตอนต่อไปก็คือทำการลงโปรแกรม Halcon เนาะก็ผมจะทำการดับเบิลคลิกเพื่อที่จะ install ไฟล์ Halcon ก็มันจะมีการใช้เวลาในการ unpack ประมาณหนึ่งก็คือต้องจำเป็นที่จะต้องรอเนาะก็โอเคเมื่อพอเขา unpack อะไรทุกอย่างเรียบร้อยเนี่ยก็จะเป็นหน้าจอสำหรับลงโปรแกรมเหมือนโปรแกรมปกติที่เราลงลงลงกันเนี่ยครับ ก็มันก็จะเป็นเราก็ทำการทำตาม instruction ของเขาไปนะก็คืออทำการ next เพื่อที่จะทำการ install ก็ในหน้าต่อถัดไปเนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับข้อตกลงนะว่าเราจะการจะใช้ที่เราจะใช้ซอฟต์แวร์ของเขาได้เนี่ยเราต้องมีข้อตกลงประมาณนี้ ซึ่งแน่นอนแหละว่าเราจะต้องการที่จะใช้ซอฟต์แวร์เขาเนี่ยเราก็ต้องมีการยอมรับที่จะใช้งานเนาะก็ข้อตกลงเนี่ยสามารถที่จะกลับมาอ่านได้อีกทีหนึ่ง หรือว่าอ่านนะตอนนี้ประมาณนั้นนะก็คือถ้าใครอยากใครอยากจะอ่านก็สามารถอ่านได้ครับ ก็โอเคเราก็แน่นอนเราต้องกด accept ข้อตกลงไปเนาะก็กด next ในขั้นตอนถัดมาเนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนกับ recommend ว่าเอ่อให้ทำการเช็คจะให้เช็คไหมว่าในกรณีที่เจอเวอร์ชันใหม่ จะมีการแจ้งเตือนอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนแหละว่า ซอฟต์แวร์ที่ตัว installation version ที่ผมได้ทำการโหลดมาเนี่ย มันเป็นตัวใหม่ล่าสุดแล้ว ถึงแม้จะติ๊กตัวนี้ไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมา โอเค ก็เราก็กดติ๊กละไปในฐานที่เข้าใจตรงนี้แล้วก็กด next ถัดไป จริงๆ ก็คือเมื่อกี้มันจะดูเหมือนกับว่ามันช้าไปนิดนึงก็คือเขา ทำการที่จะเหมือนกับติดต่อไปที่เซิร์ฟเวอร์เนาะของ Halcon แล้วก็เช็คถามเวอร์ชันของตัวซอฟต์แวร์ที่เรา install อยู่ว่ามันใหม่หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนละถ้า มันใหม่อยู่แล้วมันก็จะไม่มีการแจ้งเตือนกรอบอะไรขึ้นมา แต่ถ้าเรา install เวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันเก่าอยู่เนี่ย มันก็จะมีการแจ้งเตือนมาว่ามีเวอร์ชันใหม่ให้ดาวน์โหลดอะไรเงี้ย จะดาวน์โหลดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับ ครับในส่วนถัดมาก็เป็น architecture selection เนาะ ก็ เขาก็จะถามว่าเออคุณอยากจะ install บน สถาปัตยกรรมไหนก็คือ เอาง่ายๆก็คือเป็น หกสิบสี่ บิตกับ สามสิบสอง บิตนั่นแหละ ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้อยู่ณตอนนี้เนี่ยเป็นคอมพิวเตอร์ หกสิบสี่ บิต ซึ่งผมก็จะเลือก หกสิบสี่ บิตนั่นแหละ แล้วผมก็ทำการที่จะ next ถัดไป ในขั้นตอนถัดมาซอฟต์แวร์ก็จะถามเกี่ยวกับรูปแบบของการ install package ของ Halcon นะครับว่าจะ install ในรูปแบบไหน ก็จะมีแบบ full compact runtime แล้วก็มี custom ซึ่ง ผมคงจะในเบื้องต้นเนี่ยผมจะ recommend ให้ installation แบบ full นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะครบ สำหรับ ใครที่เพิ่งเริ่มใหม่เนาะในกรณีที่ถ้าคนที่มีการใช้งานมาแล้วระดับหนึ่งเนี่ยก็จะรู้ว่า เขาต้อง install แบบไหน แต่ว่าณที่นี้ผมก็จะ recommend ให้ installation แบบ full ไป จะได้ไม่มีปัญหาอะไรครับครับ ก็ทำการ next เนาะแล้วก็ก็จะเป็นข้อตกลง ในการที่ว่า โอเค เขาจะมีพูดถึงเรื่องของฟีเจอร์ deep learning เนี่ยก็คือ ซึ่งถ้าเราจะเห็นก่อนหน้านี้ก็จะมีพวกในส่วนของถ้าเราจะใช้ฟีเจอร์ deep learning เราต้องมีการ installation บางอย่างเพิ่มเข้าไป หรือว่าในกรณีที่ ถ้าเราจะต้องใช้ พวก library acquisition เกี่ยวเกี่ยวกับอุปกรณ์ทาง vision ต่างๆเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเราไปสามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์ ของ MVTec ซึ่งเขาก็จะแจ้งไว้คร่าวๆประมาณนี้ สองหัวข้อใหญ่ๆ ส่วนถัดมาจะเป็นหัวข้อที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ก็คือในกรณีที่ ลูกค้าท่านใดเนี่ยมีการใช้ กล้องประเภทที่เป็นที่ชื่อกล้องประเภทที่ว่าเป็น GigE เนี่ยก็คือกล้องที่ต่อกับสายแลนนะครับ ก็คือผมได้คอมเมนต์ให้ ติ๊กไปในกรณีที่เราจะใช้ Halcon ติดต่อกับกล้องประเภทพวกนั้นเนาะ ครับ ก็คือเขาจะทำการ installation พวก flow control หรือว่าเป็นอะไรครับ อย่างที่เราเห็นก็จะเป็น GigE Vision Streaming Filter เข้าไปเนี่ยเพื่อที่เอาไว้ใช้ติดต่อกับกล้อง GigE ครับ ก็โอเคก็ก็ผมแนะนำและคอมเมนต์เนาะให้ให้ติ๊กไป แล้วก็กด next เขาก็จะถามว่าเอ่อ document เนี่ยต้องการ document แบบไหนก็ก็ installation แบบ English แล้วกันครับ ก็คือมันมีเยอรมันกับญี่ปุ่นก็ก็ปล่อยผ่านไป ก็ถัดมาเขาก็ให้เลือกอ่า destination folder เนาะ ซึ่งผมก็เลยคอมเมนต์อีกว่าก็ก็คือเอาไป default ไปก็คือเป็น drive C นั่นแหละ Program Files MVTec แล้วก็ Halcon ยี่สิบจุดศูนย์ห้า ครับก็กด installation ไป ก็การ install ก็อาจจะต้องใช้เวลา สักพักหนึ่งในการ install นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องรอ ในกรณีของเครื่องคอมพิวเตอร์บางท่านเนาะมันก็จะปรากฏหน้าหน้าต่างอะไรหน้าตาคล้ายๆเงี้ยที่เขาจะถามว่า ให้เราทำการ install Halcon อ่า ยี่สิบจุดศูนย์ห้า Progress อะ Variable Inspect ไหมอะไรก็คือ ลงบน Visual Studio ถามว่าหน้าจอเนี่ยเกิดขึ้นมาจากการที่มีในคอมพิวเตอร์เครื่องเครื่องนั้นนะครับเขามีการ install Visual Studio อยู่ แล้วตัว Halcon เนี่ยเขาก็มี tool พิเศษบางอย่าง คือเป็น tool สำหรับ debug พารามิเตอร์บางอย่างเนี่ยอยู่ใน Visual Studio ซึ่งเขาก็จะถามว่าให้ install ไหม ซึ่งแน่นอนผม recommend ให้ install ตัว tool ตัวนี้เนาะก็ทำการ install ไปครับ ก็เมื่อทำการ install ตัว tool นี้เสร็จแล้วก็ทำการ close ไป แล้วก็ตัวโปรแกรมก็จะกลับมาทำการ install ในขั้นตอนถัดไปต่อไปครับ เราก็จำเป็นต้องรอต่อไปครับ หลังจากที่เรามีการ install Halcon Software เสร็จเสร็จสิ้นเนาะก็คือในขั้นตอนนี้ก็เกือบจะเสร็จสิ้นแล้วล่ะเขาก็จะมีการถามว่าให้เราทำการ install สิ่งที่เรียกว่า license file ไหม หรือว่าคุณมีหรือคุณไม่มีเลยครับ ซึ่งผมก็แนะนำว่าให้ กดเรื่องของข้อ default ไปนะก็คือว่ายังไม่ต้องเป็นต้อง installation อ่า license file ลงไป เราก็กด next เพราะว่าเราจะไปทำการ installation license ในขั้นตอนถัดไป ก็กด next ไปครับ ซึ่งพอมาขั้นตอนเนี่ยเกือบจะ complete แล้วเนี่ย ก็มันจะมี dialog ขึ้นมาตรงนี้เนาะก็คือบอกว่า ผมแนะนำให้ก็คือมันเป็นการที่เราจะ create ตัว shortcut โปรแกรมเนี่ยขึ้นมาบน desktop ของ Windows ใหม่ ซึ่งแน่นอนผมเลย recommend ให้ติ๊กถูกไว้เนาะแล้วก็กด finish ซึ่ง พอเรากด finish เสร็จเนี่ยตัวโปรแกรม Halcon เนี่ยก็จะถามว่า เราเนี่ย คอมพิวเตอร์ของคุณเนี่ยก็คือจำเป็นที่จะต้อง restart เนี่ยคุณจะ restart ตอนนี้เลยไหม ซึ่งก็แน่นอนแหละผมค่อนข้าง recommend ว่าเมื่อเรา install อะไรสักอย่างหนึ่งก็ควรที่จะ restart เพื่อให้เขาเหมือนกับทำการ initial อะไรบางอย่าง ก่อนที่เราจะเริ่มต้นใช้งานซอฟต์แวร์เนาะเราก็ ทำการกด yes เพื่อ reboot คอมพิวเตอร์ครับ ก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีหนึ่งครับ หลังจากที่เรามีการ restart คอมพิวเตอร์ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ในหน้าจอเดสก์ท็อปของเราเนี่ยก็จะปรากฏโปรแกรมโปรแกรมหนึ่งขึ้นมา ก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า HDevelop เนี่ยก็คือเป็นตัวสำหรับที่เราจะใช้งานตัวซอฟต์แวร์ Halcon นั่นแหละ เราก็เมื่อเรา restart เสร็จเราก็ลองทำการเข้าโปรแกรมดู โอเค ปรากฏว่ามันไม่สามารถเข้าโปรแกรมได้ครับ เนื่องจากตัว Halcon เนี่ยเขาทำการ detect ว่าเขาไม่สามารถที่จะเจอสิ่งที่เรียกว่า license ได้ ก็คือซึ่งตัว Halcon เองเนี่ยเป็นซอฟต์แวร์ที่เสียเงิน ในการใช้งานก็จะเป็นต้องมีสิ่งที่เรียกว่าเป็น license file ก็เราก็สามารถที่จะในกรณีที่ตอนนี้ยกตัวอย่างว่าผมมี license file เนาะเพราะเนื่องจากผมเป็น distributor ผมก็จะมี license file แล้วล่ะ ก็ license file เนี่ยถามว่าหน้าตามันเป็นยังไงเนาะก็คือ license file เนี่ยก็จะเป็นไฟล์แต่ไฟล์ไฟล์หนึ่งขึ้นมาเนี่ยซึ่งเขาเขาจะเข้ารหัสไว้เนาะ ไฟล์ไฟล์เนี้ยก็จะคู่กับสิ่งที่เรียกว่า dongle ถามว่า dongle คืออะไรก็คือ dongle เนี่ยจะหน้าตาเหมือนกับ ยู เอส บี ตัวเล็กๆตัวหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ ยู เอส บี นะครับเขาหน้าที่ของมันเนี่ยก็คือเอาไว้สำหรับล็อกโค้ดคู่กันกับไฟล์ตัวเนี้ย โอเค ก็คือผมทำการต้องทำการในขั้นตอนถัดไปเนี่ยผมต้องการ ใส่ license เข้าไปในโปรแกรม Halcon ผมก็ทำการ copy ครับโฟลเดอร์ตัวนี้ copy ไฟล์ตัวนี้โทษทีครับ แล้วผมก็ไปเข้ากับ directory ที่ผมทำการ installation ตัวไฟล์ Halcon ไว้ ซึ่งตอนเนี้ยถ้าก่อนหน้าเนี่ยที่ถ้ายังจำได้ก็คือผมมีการ install บน Drive C Program Files MVTec แล้วก็ Halcon ยี่สิบจุดศูนย์ห้า เมื่อพอเราเข้ามาใน directory ของเขาเนี่ย มันก็จะปรากฏโฟลเดอร์หรือโปรแกรมมากมายเลย ถ้าถามว่าต้องทำยังไงต่อ เราก็เนี่ยครับเข้ามาที่โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า license เมื่อพอเราเข้ามาในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า license เนี่ย มันก็จะว่างเปล่า ไม่มีอะไรเลย เราก็ทำการที่จะ paste ตัว โปรแกรม อ่า ไม่ใช่โปรแกรม ตัว license file ลงไป บนโฟลเดอร์นี้ บน path นี้ โอเค ก็กด continue ไป เขาก็จะ paste ไฟล์นี้ลงไป แล้วทีนี้เราก็ มาลองเข้าโปรแกรมอีกครั้งหนึ่งแล้วดูว่าจะเข้าได้หรือเปล่า ซึ่งแน่นอนว่าถ้าในกรณีที่ license เนี่ยทุกอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยก็คือ สามารถที่จะเข้าโปรแกรมได้อย่างแน่นอน ครับ ก็หลังจากนี้ก็คือเราก็สามารถที่จะทดลองโปรแกรมเข้า tutorial โปรแกรม หรือว่าอ่าน document หรือว่าอ่าน quick guide เกี่ยวกับ Halcon ได้ เขาก็จะมีไกด์แบบเบื้องต้น แต่ส่วนมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเนาะ ก็หลังจากนี้ก็คือ สามารถทำอะไรกับ ซอฟต์แวร์ก็ได้ครับ ตามอัธยาศัย ขอเสริมในส่วนของ license file นะครับ ก็ license file เนี่ยจาก license file เมื่อกี้ที่เราทำการที่เราใส่เข้ามาแล้วเพื่อที่เราจะเข้าโปรแกรมตัว Halcon เนี่ย license file นะเป็น license ที่ต้องเสียเงินเนาะแต่ว่า มันจะมี license อีกประเภทหนึ่งครับ เป็น license ที่ไว้สำหรับทดลองใช้งาน ก็คือเรียกง่ายๆว่าก็คือใช้งานได้ฟรีเป็นจำนวนเวลา หนึ่ง เดือนด้วยกัน ก็คือสำหรับให้ลูกค้าเนี่ยทำการทดลองใช้งานว่ามีความพอใจสำหรับมีความพอใจโปรแกรม Halcon นี้หรือเปล่าเนี่ยก็คือ จะมีการให้ใช้งานฟรีหนึ่งจำนวนหนึ่งเดือน ก็คือซึ่งจะ การที่เราจะใช้งานได้เนี่ยจำเป็นที่จะต้อง contact กับ distributor ที่เป็น local เนาะ distributor เนาะอย่างเช่นก็อย่างเช่นบริษัทผมเป็นต้น ก็ทางผมเนี่ยก็จะส่งเป็น license license ให้ตัวหนึ่งเนี่ยแล้วก็ทำการที่จะ paste เหมือนกับวิธีที่ผมก็บอกไปก่อนหน้านี้เลยก็คือ ทางผมก็จะส่งตัวนี้มาให้หนึ่งตัวทาง คุณลูกค้าก็เอาไฟล์ที่ผมให้ไปเนี่ยก็ไป paste ลงอย่างที่วิดีโอสาธิตก่อนหน้านี้ครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้เป็นฟรีเป็นเวลา หนึ่ง เดือนด้วยกันครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอนี้นะครับ เอาไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ